สวัสดีครับอยู่ผม 9Pachara นะครับผมอยู่นี่อยู่เกม Lineranger กันนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ID ผมนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเมื่อกี้ผมอัดคลิปเปิดตัวกาชาตามล่าเจ้าตัว brown เจ้านี่ไปแล้วนะหัวไชเท้านะผมอัดคลิปอะไรเสร็จปุ๊บเรียบร้อยผมไปเช็คคลิป แล้วทีนี้คลิปผม มันขาดตอนก็เลย โอ้โหขาดไปเยอะเลยครับได้แค่ช่วงท้ายผมก็งงว่าทำไมคลิปผมเป็นอย่างนี้ผมก็ได้สุ่มกาชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อตามล่าเจ้าตัวนี้ไปแล้ว เสียดายมากครับที่คลิปมันหายไปเพราะว่า มันขาดนะโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าผมมาสุ่มได้ตัวอะไรบ้างนะนี่ผมสุ่มได้เป็นเจ้าตัวเบาหัวไชเท้าแล้วตั้งแต่5 ใบแรกนะครับผม นะ วันนี้วันที่4นะผมสุ่มตอนประมาณ 11 โมงนะครับผม ดูให้ดูนี่ครับผมนี่ตัวแรกเลย นี่บาวหัวไชเท้านะก็คือวันที่4เดือน9นะครับผม 11 โมง 13 นาที ใครจะมาสุ่มตามก็สุ่มได้นะนี่เพราะว่าหลังจากนั้นผมก็ไปสุ่มตอนที่ยังเป็น collabo ของเจ้าตัวเชนซอแมนอยู่นะนี่สุ่มตัวกาชา5ใบแรกครับผมได้มาเลยนะเนี่ย ก็สุ่มมาเรื่อยๆครับผมเพื่อหาอีกตัวหนึ่งผมก็ไม่ได้นะแล้วก็จะเป็น มูลชาวสวนอีกตัวหนึ่งนะตอนสุดท้าย โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลังผมเลยนะครับว่าผมได้ตัวจริงๆไหมนี่ผมได้ตัวจริงๆนะ มูลชาวสวนนั้น1ตัวครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นนี่ เป็นบาวหัวไชเท้าใส่เกียร์เรียบร้อยครับผมแต่แค่ตีบวกเสียดายมากเลยครับที่ผม อัดคลิปแล้วมันคลิปมันไม่ติดนะครับผม ใครก็ผมก็ไม่มีสูตรนะครับผมก็สุ่มไปเลยเข้ามาปุ๊บผมก็สุ่มไปเลยครับแต่ผมสุ่มเป็นเจ้าตัวของตู้ตัวนี้ครับ นี่ครับผมสุ่มของ ตู้เป็นบาวคู่กับซันลี่นะ ผมก็จะไม่ได้เพราะผมเข้าเกมเป็นตัวอะไรนะผมก็กดมาผมก็สุ่มเลย5ใบแรกเท่านั้นครับผมได้เลย เสียดายมากครับที่ผมไม่มีคลิปให้ท่านผู้ชมดูก็ จะมาอัปเดตให้ดูครับว่าผมสุ่มกาชาไปแล้วแล้วก็ได้ตัวนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมารีวิวตัวมันให้ดูนะเพราะว่าอาจจะรีวิวได้แค่ เวล hyper เวล140นะครับเพราะว่าตัวมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาแจ้งเตือนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ